ผมว่าผมโคตรครบเครื่องเลยทำอาหารก็เป็น หน้าตาก็ดี นิสัยก็ดี ทอดลูกชิ้นก็อร่อย แถมเป็นคนจิตใจดีด้วย แล้วก็เป็นที่โด่งดังเป็นที่พูดถึงของชาวโซเชียลมีเดีย หน้าตาดี
ปรากฏว่าทอดทิพย์จริง คือเอาลูกชิ้นเนี่ยไปคนในกระทะน้องอาร์มในคลิปนะคุณผู้ชม คือเอาลูกชิ้นเนี่ย ไปคน ปรากฏว่าไม่ใส่น้ำมัน
หลายคนถามหาเรื่องมารยาทนะครับ คือขายของเสียงดังคือวางหม้อวางตะหลิวตะแกรงอะไร
แต่เสียงดังจริงนะ
เสียงดัง
จากคลิปเนี่ยเสียงดังจริง
ใช่
ไม่เคยรบกวนนะ
อืม
ไม่มีเรื่องรบกวน ทอดเสียงดังอะไรเนี่ย ไม่เคยมี เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวฮะของคนคนหนึ่งที่จะบอกว่าเขาเนี่ยคือ TikToker หรือว่านักสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า เพราะต้องบอกว่าชีวิตของเด็กหนุ่มคนนี้ที่ใช้ชื่อ TikTok ว่าฮิโรชิเนี่ย
อืม
มีคนเรียกเขาชื่อมากมายน้องอาม
ใช่เขามีหลายชื่อ
ฮิโรชิบ้าง ออดี้บ้าง หรือว่าน้องเฉินบ้าง ต้องบอกว่าชีวิตของเขาเนี่ยคุณผู้ชม ติดกล้องมาก คือไม่ว่าเขาจะทำอะไรเนี่ย กล้องเนี่ยก็จะตามไปเขาเนี่ยทุกที่น้องอาม
อืม
เรียกว่าไม่ว่าจะนอนไม่ว่าจะกิน หรือแม้แต่ที่เขาเนี่ยประกอบอาชีพขายลูกชิ้น ปรากฏว่าเขาเนี่ยไม่ใช่นักเรียนนะคุณผู้ชม ต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยไม่ใช่นักเรียนหรือว่านักศึกษาแล้วนะฮะเขาเนี่ยเป็น TikToker เลย คือเป็นคนทำคอนเทนต์อย่างแท้จริงต้องบอกอย่างนี้แต่เขาเนี่ยมีการทำคอนเทนต์ที่ว่าเรียกความน่าสงสาร
อืม อืม
หรือว่าจะเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า
อืม อืม
กับสิ่งที่เขาเนี่ยทำขึ้นมา ต้องบอกวันนี้เรามาไล่เรียงฮะคุณผู้ชมแล้วเราเนี่ยมี2มุมไหมคุณผู้ชมเนี่ยได้ตัดสินกันนะฮะว่าเขาเนี่ย รบกวนชาวบ้านจริงหรือเปล่า
อืม
เขาเนี่ยสร้างภาพจริงหรือเปล่า หรือแท้จริงแล้วเนี่ย เป็นเพียงแค่คอมเมนต์ที่ไม่ชอบขี้หน้าเขาหรือเปล่า เรามาไล่เรียงก่อนผู้ชมบางคนเนี่ยน้องอามอาจจะยังไม่ทราบไง
อืม ใช่หลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าใคร
ว่าเขาคือใคร
ที่เล่น TikTok เนี่ยต้องเคยเจอพี่กายเพราะว่าเลื่อนฟีดมาเนี่ยต้องเจอคือเขาจะไลฟ์สดแล้วก็เปิดร้านใช่ไหมขายลูกชิ้นนะแล้วก็มีคนเนี่ยส่งของขวัญให้เยอะมากนะ
โห
คือ
ร่ำรวยเงินทอง
คอนเทนต์หลักของเขาเนี่ยคือการไลฟ์สด TikTok ขายลูกชิ้นเนี่ยเป็นเรื่องรองเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันมีคลิปเหมือนเขาขายทิปก็คือเป็นหม้อเปล่าใช่แล้วก็คนอะไรเป็นหม้อเปล่าอ่ะคือเปิดร้านเฉยๆเพื่อที่จะทำคอนเทนต์ไลฟ์สดนะครับทีนี้เนี่ยถามว่าทำไมเขาถึงเป็นไวรัลแล้วก็ถูกพูดถึงมีดราม่าเกิดขึ้นนะครับคืออย่างที่บอกว่าเขาทำคอนเทนต์ในการขายลูกชิ้นเนี่ยพี่กายครับทางด้านนายออดี้หรือว่านายสลึงคานเนี่ยนะครับบ้านเขาในหมู่บ้านเขาเนี่ยอยู่ย่านบางพลีสมุทรปราการพี่กายเขาเล่าว่าเริ่มต้นจากการทำ
ขายทิปจริงๆนะ
TikTok ก่อนประมาณ 1-2 ปีนะครับปรากฏว่าพอมันเริ่มบูมเนี่ยคือจากการที่เขาเนี่ยไปขายลูกชิ้นครับเมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเคยไปขายที่ตลาดพี่กาย 1-2 วันเนี่ยขายไม่ดีครับแล้วก็เสียค่าที่อีกจึงมาขายบริเวณหน้าบ้านครับรายได้ก็ วันละ100 200นะครับออดี้บอกนะครับแล้วก็มีกำไรขาดทุนบ้างหน้าบ้านตัวเองขายเนี่ยก็ไม่ได้เช่าใครเป็นบ้านของญาตินะครับจึงมาเปิดขายแต่ปรากฏว่าไอ้ดราม่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือเสียงดัง
อืม อืม อืม
หลายคนถามหาเรื่องมารยาทนะครับคือขายของเสียงดังคือวางหม้อวางตะหลิวตะแกรงอะไร
อืม แต่เสียงดังจริงนะ
เสียงดัง
จากคลิปเนี่ยเสียงดังจริงนะ
ใช่ และปรากฏว่าพอมีคนเข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าคือเพื่อนบ้านบางคนเนี่ยถึงกลับไปคอมเมนต์ในคอนเทนต์ใน TikTok นะพี่กายว่าอยู่ไม่ได้แล้วที่สำคัญคือบางบ้านมีผู้ป่วยติดเตียงใช่ไหมก็ต้องอพยพหนีกันไปเลยทีเดียวครับซึ่งพอถูกด่าปุ๊บเนี่ยนะครับออดี้เนี่ยนะครับมันมีคลิปที่
อืม อืม
เผยแพร่กันอยู่ใน TikTok นะครับคือเขาก็อวยตัวเองอ่ะพี่กาย
มั่นตัวเอง
คือชอบในความมั่นต้องบอกแบบนี้ดีกว่านะครับเขามีความมั่นในตัวเองมั่นใจมั่นอกมั่นใจในตัวเองครับเนี่ยครับในคลิปเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ย
อืม อืม อืม
หน้าตาก็ดีทอดลูกชิ้นก็เก่งทำอาหารอร่อยเป็นพ่อค้าที่จิตใจดีนี่มัน perfect มากมันที่หนึ่งลองไปฟังคลิปของเขาครับ
อืม อืม
ผมว่าผมโคตรครบเครื่องเลยทำอาหารก็เป็น หน้าตาก็ดี นิสัยก็ดี ทอดลูกชิ้นก็อร่อย แถมเป็นคนจิตใจดีด้วย แล้วก็เป็นที่โด่งดังเป็นที่พูดถึงของชาวโซเชียลมีเดีย หน้าตาดี นิสัยดีทำอาหารอร่อย เป็นพ่อค้าจิตใจดี เฮ้ยมัน perfect อะจริงปะ เฮ้ยมัน perfect มากอะ มันคือที่หนึ่งอะมัน perfect เว้ย
นี่ครับผู้ชมต้องบอกว่าโอ้โหคลิปเขานี่ มั่นอกมั่นใจ
น้องก็มั่นใจนะก็ต้องชื่นชมนะเขาขายของ
แต่ต้องบอกก่อนว่าบ้านที่เขาอยู่เนี่ยเหมือนเขาเนี่ยก็เหมือนบอกญาติอะว่าแบบ อยู่ตัวคนเดียว
อืม
ก็คือขอมาใช้ชีวิตที่บางพลีนี่แหละ
อืม
ต้องบอกว่าชีวิตเขาเนี่ยก็ตามคอนเทนต์ที่เขาทำอะ
อืม
ก็ดูน่าสงสารแต่ต้องบอกว่าคนด่าก็เยอะ คนชอบก็มีแน่นอนว่ามีทั้งคนเกลียดและคนชอบ แต่งานนี้คลิปที่ต้องบอกว่าเราจะมาหักมุมกันผู้ชมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เสียงดังจริงไหมคุณผู้ชมต้องตัดสินใจไปที่มุมของน้องออดี้ก่อน
อืม อา อา
น้องเขาเนี่ยแหมมีคลิปอันนี้เห็นมา
ใช่
แล้วเขาเนี่ยสร้าง TikTok ที่มันมีอันนึงที่มันดูแล้วมันตลกจริงๆนะน้องอามเราเนี่ยพยายามดูนะว่าเฮ้ยมันทอดทิปเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
ปรากฏว่าทอดทิปจริงคือเอาลูกชิ้นเนี่ยไปคนในกระทะน้องอามในคลิปนะคุณผู้ชมคือเอาลูกชิ้นเนี่ย
อืม
ไปคนปรากฏว่าไม่ใส่น้ำมัน
อา
อีซอเขาแซะสิอีซอนี่เข้ามาแซะเลยว่า
ใช่
ไปใส่น้ำมันก่อนนะหนู
คือเขามีแฟนคลับด้วยนะพี่กายต้องบอกแบบนี้คือต้องยอมรับว่าน้องเขาเนี่ยหน้าตาดีเหมือนกันค่อนข้างดีจึงมีคนเปย์ของขวัญแล้วก็มีแฟนคลับมีฐานแฟนคลับส่วนหนึ่งใน
อ่ะรอ
TikTok เหมือนกันที่สนับสนุน
อืม
ก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยน้องเขามีแฟนคลับบางคนก็เข้าข้างเขาให้โอกาสเขาในการทำมาหากินใช่ไหมแต่บางคนเราก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันแบบ
อืม อืม
ควรจะมีมารยาททางสังคมมากกว่านี้ในเรื่องของการอยู่ร่วมกันในหมู่บ้านนะพี่กาย
อืม ลองไปฟังเสียงดู
อืม นี่นะครับก็ให้ผู้ชมตัดสินกันเองนะว่าเสียงดังอะไรยังไงไหมนะครับก็คมคามอ่ะอยู่หน้าบ้านอ่ะ
ก็ดังจริงอ่ะก็ดังจริงทีนี้หลังจากที่มันมีคลิปตัวนี้ออกไปอ่ะคือน้องเนี่ยเขาสัมภาษณ์นะคุณผู้ชมว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ย เพราะเขาไม่พอใจพวกที่มาคอมเมนต์ด่าคือไอ้พวกคอมเมนต์ด่าเนี่ยเขาก็เลยทำแบบนี้เลยคือด่านักใช่ไหมหาว่ารบกวนนักใช่ไหมเขาก็เลยแสดงอิทธิฤทธิ์นี่แหละทำเสียงดังโชว์เขาเปิดใจกับสื่อเราของเราด้วยนะวันนี้ลงพื้นที่ไปคุณผู้ชมปรากฏว่าได้มีการพูดคุยถึงสาเหตุที่เขาเนี่ย เสียงดังเป็นเพราะอะไรทำไมต้องเสียงดังเขาเนี่ยพูดชัดเจนนะฮะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นเพียงแค่ คอนเทนต์ เป็นคอนเทนต์เท่านั้นไม่ได้ว่าจะไปรบกวนใครแค่อยากสร้างเรื่องราวเนี่ยให้ไอ้พวกชาวเน็ตที่ชอบด่าเนี่ยได้รู้ว่าถ้าเสียงดังจะเป็นยังไงทีนี้ชาวเน็ต ด่ากระจุยอ่ะเราลองไปฟังน้องเขาเปิดใจดูก่อนฮะ
ยังไงบ้างคะ
จะบอกว่าไอ้เรื่องเสียงดังอ่ะผมเคยอธิบายในไลฟ์สดนะครับว่าผมไม่ได้เสียงดังแล้วก็บ้านที่ติดกันสองหลังอ่ะเขาโอเคครับผมถามตลอด
อืม
ส่วนบ้านที่บอกว่าเสียงดังอันนั้นคือไม่ใช่บ้านที่ติดกันครับผม
อืมแล้วแต่จริงๆแล้วเสียงมันน่าจะไปถึงบ้านข้างๆอีกถัดไปอีกไหมคะ
ก็มันไม่น่านะครับเพราะถ้าดูในคลิปดีๆอ่ะผมแบบแค่เนี้ยกึกกึกผมไม่ได้แบบปังปังปังแบบเนี้ยใช่
อืม
ลองสังเกตคลิปดีๆครับว่าผมแบบไม่ได้แบบ โยนแค่เบาๆอย่างเงี้ย จะทุกคนจะรู้เลยว่าแบบเสียงเครื่องบินยังเข้ากล้องผมเลยเสียงนกร้องหลังนู้นนู่นยังเข้ากล้องผมเลยใช่
อืม อืมหลังจากนี้เราจะมีการเปลี่ยนการทำ
ก็เลย
content creator อะไรนี้เปลี่ยนไปบ้างไหมคะ
ก็อาจจะมีเปลี่ยนบ้างครับใช่เพราะแต่ผมเคยอธิบายหลายครั้งนะครับเขาก็นั่นแหละ
นี่นะครับคุณผู้ชมก็เป็นเสียงของน้องฮิโรชิเนอะคือเขาน้องก็เล่าในมุมมองของเขานะครับแต่ก็ต้องบอกว่าก็ชื่นชมน้องในมุมของการทำมาหากินนะพี่กายนะแต่ทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันไม่น่ารักไอ้คลิปที่มันมีการเผยแพร่ออกมาเนี่ยคลิปบางช่วงนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเพื่อนบ้านบางคนเนี่ยนะครับที่เขาติดตาม
อืม เปิดใจกับสื่อ อืม อืม
TikTok เนี่ยเขาไปคอมเมนต์ว่าเขาเดือดร้อนจากการส่งเสียงดัง
อืม
ปรากฏว่าน้องออดี้นะครับพ่อค้าลูกชิ้นคนนี้เนี่ยนะครับไปหาถึงบ้านเลยนะครับไม่รู้ว่าจะไปขอโทษขอโพยหรือจะไปเคลียร์หรือว่าจะไปชวนทะเลาะกันแน่ครับพี่กายลองไปดูคลิปครับ
อืม
แต่คนเตือนน้องทุกวันเลยนะ
ใช่ใช่แล้วมันเสียงเข้าบ้านพี่ไหมครับ
ถึงไม่เข้าบ้านแต่พี่อยู่หน้าบ้านก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้านพี่เนาะ
ใช่อันนี้อยากขอโทษพี่ด้วยนะไม่รู้ว่าพี่ไม่ชอบอะไรผมหรือเปล่าก็เลยมาถามพี่ตรงๆไงถ้าแบบพี่ไม่ชอบอะไรผมพี่บอกได้ผมจะขอโทษพี่
เนี่ยพี่บอกอยู่เนี่ย
ครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันเสียงเข้าบ้านหรือเปล่าผมเคยถาม
เข้าบ้านหรือไม่เข้าบ้านครับน้องทำเสียงดังข้างหน้าบ้านน้องก็ไม่สมควรแล้วครับ
ครับแล้วมันดังถึงบ้านพี่ไหมครับผม
ดังนี่ครับไม่งั้นพี่จะได้ยินเหรอ
อ๋อเข้าไปถึงในบ้านไหมครับ
ถ้าพี่เปิดบ้านก็ได้ยินนะครับ
อ๋ออันนี้ต้องขอ
พี่มีคนป่วยด้วยไปดูคนป่วยไหม
ได้ครับมาเลยครับผมเพราะว่าพี่ถ้าแบบพี่ไม่ชอบอะไรผมพี่บอกผมได้นะ
อยากกอดไหล่พี่ดิ
อ๋อขอโทษ โอเค
มาลูกมา
มา
พี่มีเด็กด้วยครับแล้วก็มีคนป่วยด้วยนะ
ก็เลยรู้สึกว่าพี่ไม่ชอบอะไรบ้างเลยอยากถามพี่ตรงๆครับเพราะพี่ก็เห็นพี่ไปคอมเมนต์ในช่องผมครับก็เลยขออนุญาตถามนะครับ
นี่ครับผู้ชมเรียกว่าเป็นอีกมุมหนึ่ง คือน้องเขาต้องบอกว่าคลิปที่ปล่อยให้ผู้ชมได้ชมเนี่ยต้องบอกว่ามันมีหลากหลายมุมคือเขาเนี่ย แหมเดี๋ยวแสดงอิทธิฤทธิ์บ้าง
ใช่
อาชีพแต่ก่อนมาขายลูกชิ้นนะ ทำคอนเทนต์อะไรน้องแม่น้องอาม เอาน้ำเนี่ยถังน้ำคุณผู้ชมไปเทตามรูอันนี้คือคอนเทนต์เขาจริงๆนะคุณผู้ชม
เปิดช่องแรกๆใช่ไหม
คือเราไม่ได้มาแบบว่าจะใส่ร้ายน้องหรือว่าจะมาโจมตีน้องนะฮะเราต้องไปดูอีกมุมหนึ่งน้องอาร์มทีนี้เนี่ยมันเป็นมุมของชาวบ้านหรือว่าเพื่อนบ้านที่ร่วมอาศัยอยู่กับน้อง ปรากฏว่าเราได้ไปคุยกับพ่อค้าที่อยู่บ้านตรงข้ามเลยนะผู้ชมคือบ้านของน้องเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งตรงข้าม ทีนี้เนี่ยพ่อค้าเขาให้ความเห็นไว้อย่างน่าสนใจว่าน้องอาร์ม ไอคนอยู่ข้างบ้านเนี่ย มันจะรบกวนไหมปรากฏว่า พ่อค้าพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยนะผู้ชมว่า ไม่เคยรบกวนนะไม่มีเรื่องรบกวนทอดเสียงดังอะไรเนี่ยไม่เคยมีแม้แต่ว่าส่งเสียงดังเนี่ย ปรากฏว่าไม่มีและทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราถามต่อนะผู้ชมว่าเฮ้ย แล้วที่เขาร้องเรียนมาเนี่ยมันคืออะไรแล้วเคยเรื่องเนี่ยเคยไปถึงที่นิติบุคคลไหมปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ย ไม่เคยเลยนะคุณผู้ชมคือหมายความว่าคนที่อยู่บ้านตรงข้ามกันเนี่ยยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยนะฮะว่า น้องไม่เคยรบกวนชาวบ้าน ส่วนคนที่ป่วยติดเตียงและย้ายออกไปมันเป็นเรื่องของเขาแต่ต้องบอกว่าผู้ป่วยที่ติดเตียงและย้ายออกไปเนี่ยคือเป็นบ้านหลังถัดไปนะคือไม่ใช่แบบตรงข้าม
ไม่ได้อยู่ติดกัน
ไม่ได้อยู่ติดกัน
คือถัดไปอีกหลังหนึ่ง
แต่คนนี้เนี่ยบ้านตรงข้ามเลยแม้แต่แม่ค้าอีกรายหนึ่งก็อยู่ใกล้น้องก็บอกว่าน้องน่ารักนะ น้องน่ารักนะแล้วก็ต้องบอกว่ามีเป็นคนที่แบบว่าตั้งใจทำมาหากินนี่มันเป็นอีกมุมหนึ่งนะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งด่าเรานะว่าเฮ้ยไปเข้าข้างหรือเปล่ามันเป็นอีกมุมหนึ่งของน้องที่พ่อค้าเนี่ยได้เปิดใจเราลองไปฟังเสียงดูฮะ
ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้รบกวนใครเลยผมว่านะสำหรับผมเนี่ยบ้านผมอยู่ใกล้แค่นี้
แล้วที่มีกระแสที่บอกว่า เด็กเล็กกับผู้ป่วยติดเตียง
ต้อง
ย้ายออกนะครับ
ต้องย้ายออก
ผมว่าไม่ผมไม่รู้นะต้องบอกว่าบ้านใครเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้เท่าไหร่หรอกแต่ ผมยืนยันว่ามันไม่ดัง
คือเรายืนยันเลยมัน
ไม่ดังไม่ดังครับถ้าผมพังผมได้ยินแล้วผมโวยวายกับส่วนกลางแล้ว เพราะเคยมีเรื่องกันเรื่องสุนัขเห่าแล้วชาวบ้านก็ไปร้องเรียนกัน รบกวน แต่นี่ไม่น่าเคสนั้นไม่มีฮะ
นี่ก็มีมุมมองที่เสียงดังนะพี่กายนะแล้วก็มีมุมมองจากคนที่อยู่ตรงข้ามบ้าน
ให้ดูสองมุมคือคุณผู้ชมก็ลองตัดสินกันดูนะว่า แต่น้องเขาอะ ชีวิตติดกล้องจริงนะ
คือเขาทำคอนเทนต์ไงเป็น TikTok ก็คือไลฟ์สดนะแต่ล่าสุดนี้พี่กายประกาศหยุดขายลูกชิ้นนะ
อ้าว
ผล
แฟนคลับทำไงทีนี้
ดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็บอกว่าในเมื่อที่ทุกคนไม่สบายใจเนี่ยเขาก็หยุดขายลูกชิ้นไม่รู้จะไปขายอะไรต่อนะคือสรุปเลยก็คือเนี่ยน้องฮิโรชิเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยอย่างที่เขาบอกว่าเขาทำคอนเทนต์ขายลูกชิ้นก็มีคนมาแอนตี้เรื่องการแต่งกายเขาบ้างนะเรื่องการทำคอนเทนต์เรียกความสงสารบ้างพอมันเกิดดราม่าขึ้นนะครับเปลี่ยนนะบอกว่าไม่ขายกันลูกชิ้นหาว่ามาดราม่าก็เลยมาทำคอนเทนต์เคาะหม้อเคาะไหเพื่อสร้างความสนุกเขาบอกแบบนี้แต่ปรากฏว่ามันไปสร้างความรำคาญให้กับคนเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยจึงประกาศหยุดขายไปแล้วนะพี่กายนะจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ได้จะมา ซ้ำเติมหรือว่าแบบเฮ้ยคนทำมาหากินจะไปอะไรนักหนาอะไรแบบนี้ครับแต่ว่ามันเป็นดราม่าเกิดขึ้นนะครับทำมาหากินได้นะครับถ้าทำมาหากินจริงแต่เนี่ยคือปรากฏว่าหลังๆนี่ไม่ได้ทำไม่ได้ขายจริงแล้ว
คือขายทิปแล้วอะ
ขาย
แล้วก็คนที่ซื้อเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นเด็กที่อยู่บริเวณหมู่บ้านอะคือต้องบอกก่อนนะแม้เขาจะทำคอนเทนต์แต่เขาไม่ได้ขายดีนะ
คือนักข่าวเนี่ยเอาเครื่องวัดเสียงเดซิเบลเนี่ยไปวัดกันเลยนะ
โอ้โห
ว่ามันเสียงมันเกินดังมากจริงไหมอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นผมว่าเนี่ยเรื่องนี้มันแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะอย่างบ้านตรงข้ามเนี่ยผมว่าไม่ดังแต่บ้านข้างๆเนี่ยเขาบอกว่าถึงกับต้องย้ายผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยหนีไปเลยครับก็คงต้องให้กำลังใจเนอะให้กำลังใจน้องในการทำมาหากินในการขายครับก็อยากให้ขายจริงๆนะครับขายได้ไม่ได้ก็หน้าบ้านอะอย่างที่น้องบอกว่ามันไม่เสียค่าอะไรครับก็ขายจริงๆจังๆดีกว่านะครับอย่าไปส่งเสียงดังรบกวนสร้างความรำคาญให้กับใครเลยครับ